สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่บ้าน ปกติแอด จะออกนอกบ้านนะคะไปทำเรื่องของต้นไม้นะคะคือไม้ล้อมเรารับซื้อไม้ ทุกชนิดเสม็ดแดงเสม็ดขาวนะคะต้นจิกนะคะต้นคอยนะคะทุกชนิดเลยมาทำไม้ล้อมนะคะวันนี้อยู่บ้าน อากาศร้อนมากทางใต้ตอนนี้นะคะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปได้สามวันนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านมานั่งทำคลิปเอาคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะช่วงโควิดนะคะประชิด รั้วบ้านเรานะคะเราจะทำอย่างไร ป้องกันอย่างไรมีสมุนไพรตัวไหนบ้างที่สามารถจะมาช่วยเราได้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาหมอเพราะตอนนี้ โรคเยอะมากค่ะ จะไปไหนมาไหนนี่อย่าลืม สวมแมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ วันนี้มาพูดถึงสมุนไพรนะคะ คือเราไม่ต้องไปพบหมอค่ะตอนนี้อย่าไปเลยนะคะ มันเสี่ยงออกจากบ้านเมื่อไหร่เราเสี่ยงเมื่อนั้นค่ะท่านผู้ชม เรามีอาการที่เราเจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปหาหมอเพราะว่าสมุนไพรข้างบ้านเรานั้นมีแน่นอนนะคะ ยิ่งคนบ้านนอกนะคะแถวบ้านสวนอย่างเงี้ยสมุนไพรมีเยอะ บางคนก็ได้เข้ามาดูคลิปนะคะก็จะได้รู้ว่าอ๋อต้นนี้ที่เราถอนทิ้งนะคะที่เราฟันทิ้ง มันมีประโยชน์กับร่างกายเรานะคะ วันนี้ก็จะพามาดูเหมือนกันว่าสมุนไพรชนิดนี้ มันเป็น สมุนไพรชนิดไหนนะคะ สมุนไพรชนิดนี้ ใครปวดฟันนะคะใครปวดฟันฟันเป็นรูนะคะฟันคลอนนะคะ เหงือกบวม เลือดออกตามไรฟันนะคะ ไม่ต้องไปพบหมอ นี่แอดเคยใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ อ่าต้นนี้นั่นก็คือต้นข่อยนะคะมองด้านหลังจะเห็นดังด้านนี้นะคะคือต้นข่อยนี่อยู่มุมบ้านแอดปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะไว้เป็นร่มด้วย และมันเป็น สมุนไพรด้วยนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆมาข่อยนะคะต้นข่อยนี้คนสมัยก่อนเขาจะเอามาทำเป็นแปรงสีฟันนะคะเป็นแปรงสีฟันเพราะว่า ข่อยเนี่ยเวลาเราทุบออกมาเนี่ยทุบมันเป็นเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆนะคะ แล้วก็เราเอามาแปรงใช้ทำแปรงสีฟันนะคะสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเอส เขาใช้ตัวนี้แอดยังจำได้แต่พอมารุ่นแอดเวลาแอดปวดฟันนะคะท่านผู้ชม เราจะใช้ นะคะกิ่งของมันนี่ กิ่งของมันอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม นี่ใช้กิ่งอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ตัดออกมา ให้ได้หนึ่งกำมือนะคะท่านผู้ชมให้ได้หนึ่งกำมือ นะคะแล้วก็เกลือ หนึ่งกำมือ นะคะ ใส่น้ำ แล้วนำไปต้ม นะคะนำไปต้มให้เดือดเคี่ยวไว้สักประมาณยี่สิบห้านาที นะคะน้ำสมมุติเราใส่กระป๋อง ต้องให้เหลือครึ่งกระป๋องนะคะท่านผู้ชม ตั้งให้เย็นนะคะ ตั้งไว้ให้เย็นแล้วทีนี้เอามาอมนะคะท่านผู้ชม เอาไว้อม อมเสร็จแล้วอมไว้สักประมาณสักห้านาทีแล้วเราก็บ้วนทิ้ง รับประกันค่ะท่านผู้ชม ปวดฟันควันที่เป็น รูนะคะควันผุเลือดออกตามไรฟันนี่ไรฟันเป็นหนองอะไรเงี้ยรับประกันค่ะเพราะแอดเคยใช้มาแล้วตอนนี้ใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วมันช่วยรักษารากฟันให้แข็งแรงด้วยค่ะท่านผู้ชม ฟันจะไม่โยกฟันจะไม่คลอนแน่นอนตัวนี้นะคะแอดบอกได้เพราะว่าเคยใช้มาตั้งแต่ เด็กๆนะคะ พ่อเวลาปวดฟันแล้วเด็กๆพ่อก็ใช้ให้อมนะคะก็อมนะมันนี่ เช้าตื่นเช้ามานะคะลุกขึ้นก็ ไม่ต้องแปรงฟันค่ะไม่ต้องบ้วนปากอมก่อนเลยค่ะท่านผู้ชม ต้มเก็บไว้นะคะแล้วก็อมเช้ามาก็อมนะคะ อมได้ทุกเวลาถ้าเราว่างนะคะถ้าเราปวดอมได้ทุกเวลานะคะมันไม่มีส่งผลอะไรให้กับตัวเรานะคะ แต่มันเป็นสมุนไพรชนิดเยี่ยมมาก คนสมัยโบราณนะคะ คนสมัยโบราณเขาจะใช้คือต้นข่อยทั้งแปรงฟันนะคะทั้งแก้ปวดฟัน แล้วข่อยนี่ยังมีสรรพคุณอีกมากมายแต่วันนี้เราเอามาใช้ใกล้ตัวนะคะวันนี้ เผื่อคนไหนปวดฟันเจ็บฟันในช่วงโควิดนะคะใครมีต้นข่อยหน้าบ้านหรือเห็นต้นข่อยอยู่ตรงไหนไปเลยค่ะท่านผู้ชมตัดออกมาแล้วก็มาต้มใส่เกลือลงไปเกลือหนึ่งกำมือไอ้ กิ่งข่อยหนึ่งกำมือนะคะต้ม อมน้ำมัน รับประกันค่ะรับประกันหายแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ หากใครเข้ามาดูคลิปแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมเข้ามากดไลค์ นะคะกดแชร์ กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้กับช่องกัญญาวี ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ